เลยสงสัยจะมีเรื่องแน่เลยรีบไปรีบไป เพคะองค์หญิงมาแล้วเพคะมาแล้วเพคะ มาแล้วเพคะองค์หญิง มีอะไรเพคะองค์หญิงเรียกหม่อมฉันแต่เช้าเลยเพคะ
อีตัวนี้ ผัวกูอยู่ไหน
อ้าวหัว
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าผัวกูอยู่ไหน
หัว
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ผัวกูอยู่ไหนบอกกูมา
ผัวองค์หญิงมีผัวตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยนั่นน่ะสิวะนอนกันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ผัวกู
หัวไหน
พระปิ่นแก้ว เขามาทางเรือ ใช่ เขามาทางเรือ
เรือ เรืออะไรวะ
เรือมาจอดที่หน้าต่าง เรือมาจอดที่หน้าต่าง
เฮ้ยมึงบอกกูทีเรือมันมาทางน้ำไม่ใช่เหรอวะ เออมันจะมาทางหน้าต่างได้ไงวะ เรืออะไรวะน่า
พวกมึงซุบซิบอะไรกัน
เปล่าเลยคะไม่มีอะไรเลยคะ
นี่พวกมึงนินทากูใช่ไหม
เปล่าไม่ได้นินทา
เรือมาจอดที่หน้าต่างไอ้โง่
เป็นข้าเรือ
พวกมึงกินยาแทนข้าวมาดิเฮ้ย ผัวกูอยู่ไหน
เอาแล้ว
บอกกูมาผัวกูอยู่ไหน ถ้ามึงจะไม่ยอมบอกกู
ตอนนี้
กูจะตบพวกมึงให้ตายคามือกูไปเลย บอกกูมา
เอาละครับ
ผัวกูอยู่ไหน
นางเป็นบ้าแล้วครับตอนนี้
ผัวกูอยู่ไหนตัวนี้ผัวกูมาใช่ไหม ปล่อยกูบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะว่าผัวกูอยู่ไหน บอกกูมาว่าผัวกูอยู่ไหน ไม่บอกกูใช่ไหม มันเป็นแก้ว มันเป็นแก้วผัวกู
มึงอยู่นี่นะกูไปตามพระองค์ท่านมาก่อนเป็นเรื่องแน่เลย
มันเป็นแก้วผัวกู
ไปเลยเหรอ
บอกกูมา ว่ามันเป็นแก้วอยู่ไหน บอกกูมานะอีตัวนี้บอกกูมาเดี๋ยวนี้
ไปสิไปตามกินไม่
ต้องไปตามพระองค์กายสิทธิ์ออกมาครับ
เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเอะอะโวยวายเลยลูก
ตายแล้ว ปวดหัวไปหมดเลย
ราชินี